มันจริงจังมากจนแบบว่าบางที คนดูไม่ชอบเลยที่เราพูดอะไรออกไปแบบแรงๆเพราะเราไปจริงจังคือ
เกิดอุ้ยกระตุก
ไม่เวสเกอร์ก็เนเม
บ้านใหญ่
เมื่อก่อนถ้าใคร
มันเอาหลุมเกิดบ้านเล็กมาด้วยเหรอ
เมื่อก่อนจะเป็นแบบนั้น
ไอ้นี่มันมั่นใจว่ามันจะเก็บสี่แน่นอนแล้วจะไปยืนรอบ้านเล็กชิวๆอ่ะ
มากกว่า
เกินไปนะไอ้หมอน่ะ สายแบบผสมผสานแบบเอ็มเอ็ม
เวทเวท เวทเกอร์
เอ เลย ตึงๆเลย
จนคนดูบางคนไม่ชอบเลย
มีรูน
มีรูนด้วย
มันอยู่ไหนวะ
ไปกลางแมปแล้วมั้ง
เฮ้ย
อยู่หลังพี่ไง
คนอะไรเข้าข้างหน้าขึ้นข้างหลัง
ผมอยู่กลางแมปเนี่ยกำลังบูนอยู่ มันอยู่บ้านใหญ่
โอ้ยเฮียเราไม่ไล่พี่ยอนให้สุดวะ
ย้อนมาฮิวให้ตรงนี้บูนฮิวตรงนี้บูนฮิวย้อน
มันสายเน้นซีซีว่ะ
เจอแล้วรูนเจอแล้วเดี๋ยวพัง
อืมรูน
บูนฮิวบิวฮูน ไม่ได้ไม่ใช่เจ้าชูครับไม่ใช่เจ้าชูครับผม
ย้อนใครมีใครช่วยปะ
ยังไม่มี
ผมอยู่เรือเล็กอะ
ยังยังยัง
พี่ไปเลย
ได้ได้
น่าจะ
เหมือน
ตีไกลปะ
กลับมา
killer มันเหมือน killer มันไปกับกลับอ่ะเออมัน
มันโซนโซนอยู่พี่
อ่าอ่าอ่า
โซนๆอ่ะ
มันรอตีพี่นั่นแหละ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ผมปั่นยัวให้ข้างๆขวาบน
เหมือนมันรอแบบใครใครไปช่วยมันแบบมันมันเหมือนมันจะรอ
อ่าใช่
trade อ่ะไอเนี้ย
แล้วมันอยู่ไหนตอนนี้
มันอยู่หน้าเรือพี่อยู่หน้าเรือ
อยู่ตรงเรือ
มันกลับไปละ
อยู่บนกลาง มันพุ่งกลับ
ขอบคุณลูลูครับยี่สิบบาท ส่งกำลังใจคนละขอบคุณมากครับ
มันเห็นนะว่าใครรออยู่ตรงนั้นอะ
ไม่เจอผม
ผมผมไปพี่ไม่ต้องเทรด
โอเคโอเคโอเค
พี่มีหลุดหงหลุดหูอะไรหรือ
มันจะรอให้คนไป trade
ไม่มีไม่มีกลับไปกลับไปหน้าเสา
เปล่า มาดิพี่มาดิพี่มาดิ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
สวัสดีครับเจ้าชูซาจานเจ
กูช่วยได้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 
เดี๋ยวผมไป
สวยพี่สวยสวยผมปั่นตรงกลางแมปละ
เอากู
ไม่ทัน
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องไม่ต้องไปเลยไปเลยไปเลย
มันเหยียบบูน พี่ว่ะ
ตีข้าม
อืมมันเหยียบบูนผมพัง
บูนนั้นมันรู้จัก
ซ้ำนะซ้ำ
ว่ะ
ดิ
นะซ้ำนะซ้ำนะ
เออ กูไม่ยอมหรอก
ไม่ยอมไม่ยอมอย่าไปยอม
อย่าไปยอม ให้มันรู้จักแบบ
ให้มันรู้จัก
แก๊งแก๊งแทงหลังหน่อย
แก๊งแทงหลังคืออะไรพี่
ไม่อุ้ม
แก๊งแทงหลัง คานมาตรงบูนมา
ไม่ลุกไม่ลุก
ไกลไป
โอเคสวย
ไม่เสียงเกมมันเบาๆแต่ว่าหรือหู
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
เสียงเกมมันเบาๆแต่
หูตึงแล้วเหรอ
ไม่ล้มนะ
ผมปั่นเลยนะงั้นอ่ะ
มีลุกใช่ปะ
มีมีมี
เออสวยกูก็มี แทงได้ปะ
อ่าโดนแทงไปก่อน
ฉีกไปเลยฉีกไปเลยฉีกไปเลยฉีกไปได้
สวย ฉีกมาแถวๆบูนได้นะตรงกลางแมปอ่ะ
น่าจะอุ้มปะหรือว่าซ้ำ
ไม่เอาพี่เอกกันเลยซ้ำ
ซ้ำว่ะ
เฮ้ย รักเดียวจัด
โอ้โห แม่งไม่มีไม้เลยอะลงที่
การรอช่วยได้นะเดี๋ยวผมปัดบนเรือให้
หาย
โอเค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  พี่มีลูกเหรอ
นี่
ผมรอ
อยากเห็น
ได้ครับ
ช่วยอยู่อะ
พี่เล่นสตันตู้ครับ
ได้ครับได้ครับเกมหน้าจัดให้ครับขอบคุณครับห้าสิบดอลเนี่ย
เชี่ยมันเอาตกเฟสเลยวะ เฮ้ยมันมันวิ่งมาทางผมว่ะ
ฮะ
ไล่ผมเปล่า
แล้วมันรู้ได้ไงว่าจานมาวะน่ะ
มันรู้หมดอะ
ไม่ไม่มันน่าจะเดินมาเช็คเฉยๆเปล่า
ตั้งแต่ผมจะแกล้งดึงอ่ะไอยอนอ้อมมาจะถึงตัวแม่งกลับมาถึงตัวแล้วอ่ะ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะเนี่ยขวาบนเหรอพี่
มันอยู่มันอยู่ขวาบนอ่ะมันโซนๆอยู่ตรงกลางแมปอ่ะ
เนี่ยผมวิ่งตัดเข้ามาแล้วแล้วผมอยู่ในลบร้อยด้วยเมื่อกี้
วิ่งมาเหยียบบูน วิ่งมาเหยียบบูน ผมผมผมก็มาถึงแล้วพี่
แล้วกลับ อาจารย์เอาเลยอาจารย์เอาเลยอาจารย์เอาเลย
ช่วยฟรีพี่ช่วยฟรีทันไหมเนี่ย
ไม่เทไม่เท
แต่มันซ้ำแน่
แต่มันซ้ำไปทอมมี่แน่นะทอมมี่มึงต้องเล่นนะ
อยู่กับผมอยู่กับผม ผมเอาตัวบล็อกไว้อยู่ตัวดุนไว้อยู่
ฉีกลงบ้านฟ้าไปเลยทอมมี่
โอ้ มันดิฟทันด้วยเหรอวะ
สวยพี่ยอน
เฮ้ยเสาขาวโอ้โหเลยใหญ่เสาขาว
สอนน้องย้วย เรือใหญ่เสาขาว อ๋อโดนเสาขาว
โดนเสาขาว
แสดงว่าเพิ่งโดนเหรอ โดนแขวนมา
ใช่เขา
ใช่
สามที
มาเขามาเลยใหญ่นะ
เคพี่ผมกำลังฮิวกันอยู่ตรงขวาบน
ฮิวอยู่ขวาบน
เออปั่นเลยขวาบนอ่ะเขามาเลยใหญ่
เฮ้ย
ติดแล้วพี่
มาเหรอยอน
ผมวิ่งให้เลย
เฮ้ยไอ้ทำไมเขาเดินมาถึงตัวกูเลยวะ
ปั่นเรือเล็กป่ะยอน
มันบาร์บีคิวบิ๊ก
รูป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 โลกนะ
พี่หัวบิ๊กกี้ฟ้าหรือเปล่า
โลกนะ
แฮกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหนสัตว์
เอาดีๆพี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์จานเนี่ยล็อกเป้าด้วย
เอาอีกแล้วไง
ผมเทสให้ผมเทสให้
เป็นเรื่องละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้
ยอนยอนมึงเดินไปเนียนๆใกล้ๆเลยเดินใกล้ๆเลยได้ใกล้ๆเลยแบบเนียนๆเลยอ่ะ
ผมเทสผมเทสให้ผมเทสให้
ไอ้เหี้ย
มันอุ้มออร่าหรือเปล่าพี่เอาดีๆ
คือดูรู้เลยโอ้โหอุ้มบอล่า
เปิร์กมันเกินแล้วนะจาน มีรูนเสาขาว
เอ้ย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 เดินเดินเดินไปเช็คเอ้ยนี่ไปหากลับไปหา
กระทืบเลย
ไปปั่นมันยอมไปปั่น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 ผมบล็อกให้
ยอนเรียบร้อย มันแฮกเหรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้เนี่ย
เออแต่ตอนที่มันแขวนเสร็จมันเดินมันเดินมามันเดินมาตรงกลางมาหาบูนกูเลยนะยอน
มันล็อกมันล็อกมันมันล็อกเป้าด้วย
เหมือนรู้ว่าแบบ บูนตรงนั้นอ่ะ มันเดินมาตรงนั้นเลย
ไม่ไม่ไล่เหรอ
น่าแต่มันอาจจะ
ทิ้งนะ
บังเอิญนะ
ทิ้งนะทิ้งนะทิ้งเข้าเครื่องนะ
เอาทิ้งไปไหนอะ ฮะ
อยู่กับผมล่างกลางผมมาขวาล่าง
เหี้ย
ขวาล่างไม่มีอะไรเลย
ที่ขวาแล้วเอ็มเหรอ เอ็มบอทเหรอ
จานอยู่ไหนขวาบนเหรอ
อยู่อยู่เรือเรือเล็กเรือเล็กพี่กำลังปั่น
โอเคโอเค
ทิ้งทิ้งทิ้ง
เฮ้ย
เฮ้ยทิ้งพี่
ไปเลยเล็กมันรู้หมดเลยนะ
อ๋อเฮียนี่เห็นเปอร์เซ็นต์เครื่องเหรอ
ผมบอกแล้วโธ่
โอ้ เปอร์เซ็นต์เครื่อง
มันรู้ทุกจุดรู้หมดใครไปไหนมาไหนตรงไหนยังไงอ่ะมันรู้หมด
เครื่องจะเสร็จแล้วก็มาเครื่องเลยละกัน
โอ้ จานเครื่องหาผมเลยใหญ่ได้ จานฮิวผมเลยใหญ่
โอเค เห็นเปอร์เซ็นต์เครื่องนะ
มาหาพี่ยอนแล้ว
โอ้โห
ดังนั้นจานต้องกลับไปซ้ำซ้ำเกลือเล็กว่ะผมปั่นเรือ
มันรู้หมดอ่ะ
อ่ากลับไปให้กลับไปให้
ใหญ่ให้
ดู
ทุเรศชิบหาย มึงเอาให้มึงจะเล่นทั้งทีมึงให้เนียนหน่อยก็ได้สัตว์
แสดงว่าแบบ อ่านเกมพี่
อะไร
เริ่มอ่านเกมอาจจะมี perk เกมก็เลอร์
เรือพี่อยู่เรือใหญ่เหรอ
ใช่ มึงขึ้นเปล่าขึ้นเปล่า
เป็นเรื่องแล้วนะ เฮ้ยมันมีอันนี้เดียว ไม่ขึ้นพี่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นอยู่ข้างหน้า
กำลังปั่นก็ กำลังปั่นเรือเล็กนะกำลังปั่นเรือเล็ก
มันไปมันไปมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น
น่าจะน่าจะแฮกครับ ไม่น่าจะ snipe หรอก
กูพับเลยไอ้สัตว์
snipe มันมันไม่ได้เป๊ะขนาดนี้
อ่ะดิพี่เล่นดิผมรอย้ำให้
กูเรือเรือใหญ่กูเรือเรือใหญ่เรือใหญ่เรือใหญ่กูโดด
พี่เล่นเลยพี่เล่นเลยร่างกลางผมตั้งเครื่องไว้พี่พี่เจ
ยักหน้าว่ะไอสัตว์
ร่างกลางได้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 
อยากนาด้วย
กำลังไปนะร่างกลาง
พุ่งนะพี่ยก skill นะ
ไอโกโจปะเนี่ยไอสัตว์
อื
ขอบคุณนโมพุทธายะนะ
ม
โอกาสเป็นไปได้สูงมากเลยนะไอยอน
ครับผมสำหรับ หนึ่งร้อยบาท
มันอาจจะเป็นเกโทก็ได้พี่
คืออะไรวะ
ผมย้ำละ ตัวละคร
กำลังปั่นร่างกลางให้อยู่ มาปะ
น่าจะโกโจนะ
ใช่ยังไงก็ใช่ไอสัตว์ยักหน้าใส่กูอะ
โกโจ น่าจะโกโจ
คือใครอ่ะ
มัน
แฮก
ไอตัว
ยักคิวให้
พี่แฮ
เลดโบ
ผมมาเด็
กพี่แฮกเอ้ยไอยอนก็ไปหามึงว่ะ
ไงพี่ มันรู้นะมัน มันไปหาพี่นะ
คนเรือใหญ่เล่นไปแล้วโอ้กากจัดไอ
โกโจซาโตรุเหรอ
เฮ้ย
มันรู้มันรู้มันแฮก
มันรู้มันรู้ทุกลายทุกการเคลื่อนไหวไอยอนไม่ต้องห่วง
ผ่านไม้เลยเหลือเชื่อ
จานจานจานต้องมาจานต้องมาช่วยช่วยยอนนะผมขึ้นเรือใหญ่
ขาวขาว
อ่าฮะอ่าฮะ มันจะไล่หรือเปล่าก่อน ถ้ามันแฮกมันน่าจะรอดักผมอะตรงนั้น
ขึ้นไหมยอน
ขึ้นไปแล้วพี่ขึ้นไปแล้วอยู่ข้างล่างอยู่
ขึ้นจากตรงไหนวะ
บอกไงวะเนี่ย
ผมดึงนะผมดึงนะ
มันกลับ
ไม่ขึ้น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 กลับมากลับมากลับมา
ยอนยอนบล็อกตึง
ตึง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  ตึงตึงตึง
ๆโอ้โหแล้วกูไปไงวะเนี่ย
ก็วนแผ่นนั้นแล้วไงไป
เล่นได้แผ่นนั้นน่ะแผ่นนั้นเล่นได้แต่ไม่น่าไล่หรอกน่าจะน่าจะขึ้นมาหาผมปะ
พี่ฉีกมาแล้วอะดิ ผมฉีกมาแล้ว
จีกวันไหนจานอยู่ไหน
ผมผมผมวนผมวนกลับมาไม่รู้มันไปไหนแล้วพี่มันไปเรือใหญ่อ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเอ้าไอ้โง่จัดไอ้
เอาเอาเอา
อืมโดนด่าด้วยเป็นไงล่ะมึง
โง่จัดไอ้สัตว์
อืม
จะ skill เสือก skill ไอ้นี่โดนตัวเองกูพับเลยมาดิ
ผมปั่นตรงล่างกลางต่อนะ
มาดิ อยู่ผมเรือใหญ่อยู่ผมเรือใหญ่
เกรู้เรื่อง โกโจซาโตริ
สดคลิกซ้าย
ถ้าเกิดมันแฮกน่าจะรู้นะว่ายอนน่าจะมีแทงหลัง น่าจะรู้ perk นะ
ยังมีลุกป่ะ
ไม่มีเลย
หัวใจแดนวะ ยอนพี่ไปบูนให้ได้ป่าวะใกล้ๆอ่ะไอ้ตรงที่ยอนโดนแขวน
มันรู้จานบูนไปก็เท่านั้นอ่ะ
เอ๊ะ
มันมาผมล่างล่างมาล่างจาน
เอ๊ะ นี่ตกใจเลยกู
โอ้โหไอ้มึงทำไมมึงหน่วงนานจังวะเนี่ยมาหามันมันหันมามองผมมันหันมามองผมจาน
ไอ้มองผมมองผมมองผม
ผมพี่กลับไปช่วยยอน
ไล่ผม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 ล้มพี่ผมล้มผมล้ม ผมเข้าตู้นะ เข้าตู้เข้าตู้กลับไปพี่กลับไปกลับไปไอ้ไม่ไม่ไม่อุ้มผม น่าจะเอาเสาขาวอ่ะ
มันรู้อยู่แล้วว่ายอนทำอะไรไม่ได้หรอกยาก
แขวน เอาไปทางเรือขึ้นไปทางเรือไปทางเรือเลย ระหว่างเสาขาวกระทืบแรงอ่ะมัน top tier ทั้งคู่เลยครับ มันดีมากๆทั้งคู่เลย
ไม่เหมือนกดคลิกย้ำๆเลยว่ะ
ใช่มันมันล็อก
มันเหมือนเอ็มล็อกอะ
ไอ้เหี้ย
ล็อกเป้าอะ
เออมันไม่ต้องหันเลยอะไม่งกดย้ำๆเอาเลยอะ
ก็บอกแล้วว่ามันล็อกไอ้เหี้ยเนี่ย
ถ้ากูมาบูนขอบ map มึงจะเดินมาพังปะ <laughs>
หน้าแม่งยังหันตรงอยู่เลย
มันดีทั้งคู่เลยครับ แต่เสาขาวน่าจะโอเคกว่า โอ้โหเดินมาหากูขอบ map
อ่าจานเจกูบอกบอกแล้วล็อกเป้าไอ้เหี้ย
เดินมาหากูขอบ map โอ้โห เดินมาหากูขอบ map ขอบคุณมาก กูอยู่ขอบ map เดินมาหากูขอบ map
กูฮิวทันอยู่นะยอนกูว่ากูมีรีไซ
เหลือจะเชื่อ บาร์บีคิวอ่ะ perk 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 มันครบยัง กระทืบแรงใช่ปะ
ลูน
มันมันมีรูนกระทืบไม้ไวเสาขาว
ขาวขาว
แล้วอะไรกันหนึ่ง
ไม่รู้อีกอันหนึ่งไม่รู้ไม่แน่ใจ
รูนกระทืบไม้ไวบาร์บีคิวเหรอวะ
ไม่ไล่กูไอ้เหี้ย
เบเกอร์จะใส่เหรอวะพี่บาร์บีคิวอะหัวใจมันใหญ่อะ
กลับไปแล้ว กลับไปแล้วยอน เนี่ยรู้แหมไอ้ทุกคนไม่อยู่ไหนไอ้โคตรเลยสัตว์
หมดเลย
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
ขึ้นเรือดีกว่า
ใช้ Monster Cat เปิดเพลงในไลฟ์ได้ใช่ไหมอ่าผมเคยผมผมผมได้ผมอันเนี้ย ผมได้รับอนุญาตจากเขาเปิดฟรีนะสำสำหรับช่องผมนะ เพราะว่าผมเป็น partner กับทาง Monster Cat
ยอนรู้ไหมกูเรือใหญ่ยอน
ผมผมใช้ได้แต่ไม่รู้ว่าช่องอื่นนะใช้ได้หรือเปล่านะ
กลับไปวะ
มันต้องแบบช่องเฉพาะช่องที่แบบได้รับ อนุญาตก่อน
หนึ่งไม่ทัน
อืมไม่น่าทัน
มันรู้ครับมันรู้มันรู้ทุกจุดมันรู้ทุกอย่างอ่ะเอาง่ายๆคือมันรู้ทุกอย่าง
ไปไปไปปั่นเลยยอนตรงล่างกลางก็ได้เยอะนะยอน
มันอยู่อะไรพี่
มาเรือยอน
เคยเรือตรง
ไปเรือเพื่ออะไร เกมนี้เคยแบนโปรไหมมันมันจะแบนแบบไอ้พวกที่มันใช้น่าเกลียดจริงๆอ่ะ
โยโกโยโก
แต่ไอ้พวกใช้เนียนๆแม่งบางทีมันก็พูดยากว่ะมันก็ไม่เห็นทำอะไรสักที
โยกูย้อนโยกู ดูดูดูดิดูดิดูดิไอ้เหี้ย
นั่นนะ เป๊ะเลยนะ skill ตรงเป๊ะเลยนะ
ตรงเป๊ะเลยนะ
โอ้โห skill ทะลุเป็นเนิร์ดเลยเฮ้ย
skill ตรงเป๊ะเลยนะ
กะจะใช้ skill ตรงเป๊ะเลยนะอ่ะโอ้โหเฮียหันตามแบบ
โอ้ skill ตรงเป๊ะเลยนะ
มันล็อกมันล็อกเห็นปะ
มันล็อกผมบอกแล้วว่ามัน
ไอ้เฮียแม่ง
skill อะ
ล็อกไอ้เหี้ยเนี่ย
เลยอ่ะ น้องๆเห็นว่าไอ้จังหวะที่พี่เอกโยกซ้ายโยกขวาตัวแม่งหันหน้าฟึบฟับตามเลยอ่ะ โอ้โห มึงเอ็มล็อกเลยนะ
บนเรือเยอะจัด
มันล็อกแบบน่าเกลียดเลยอะเมื่อกี้เห็นปะ
ไอ้ย้อนปล่อยตายย้อนมึงพยายามเล่นไปบ้านฟ้า
โอเคพี่โอเคโอเคพี่
วิ่งเลยมึงวิ่งมึงมึงวิ่งบ้านฟ้าเลยมึงวิ่งบ้านฟ้าเลย
เออว่ะ
ปล่อยละ
ทันเหรอวะพี่ไม่น่า
ตัวมันเหยียบไว้ก่อนไง อันแน่ไปรอเลยละกันตายยากปั๊บสวยยอด เฮ้ย สวยยอนเสียเชิ้ง
ไอ ไอ
เสียเช้ิง
ข้าไม่หมด
โดนกูแค่นั้น
ข้าได้หมด
โกโจจริงๆด้วยเอาไปเลยไอเวน
สามเค easy
คือกูก็ว่าอยู่แม่งมันมั่นใจขนาดนั้นเลยวะเอาหลุมเอาหลุมเกิดบ้านเล็กมากะว่าฆ่าสี่แน่นอน มั่นใจอะไรขนาดนั้นวะ กูรู้แล้วทำไมมันมั่นใจขนาดนั้น แม่งของดี
มันกลับมาแล้วว่ะ
ดูน้องยอนกูสอนเชิงเข้าไป
มันกลับมาแล้วว่ะโกโจ
ผมส่งแบนไปละ อย่าอย่าลืม report นะ